หมูกระทะในตำนานที่ลิซ่าได้มาเยือน
ร้านหมูกระทะเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี มีลิฟต์ติดแอร์ วัตถุดิบและน้ำจิ้มสูตรระดับตำนาน ลิซ่าสั่งอะไร นั่งตรงไหน วันนี้เราจะมาตามรอยลิซ่าฉบับจัดเต็ม และมาทำความรู้จักกับร้านหมูกระทะที่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ LINE MAN วงในและ EarnEve จะพาทุกคนมาตามรอยพี่ลิซ่ากันค่ะทุกคนแค่พูดถึงก็ขนลุกแล้วว่าไม่นึกว่าแบบชาตินี้จะได้มาทานอาหารร้านเดียวกับศิลปินระดับโลก ร้านอาหารที่เราพามาในวันนี้เนี่ยก็คือร้านหมูกระทะพลาญชัยบาร์บีคิวนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาด้านในของทางร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารทางด้านบนกันชั้นสามเพราะว่าแอบกระซิบไปว่าพี่ลิซ่านะคะ นั่งอยู่ที่ชั้นสามแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งโต๊ะเดียวกับพี่ลิซ่าด้วย เออมาเลย นี่เป็นร้านหมูกระทะเราทุกคนตึกสี่ชั้นนะ มีลิฟต์เราก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยค่ะ ตึกหมูกระทะแห่งนี้เนี่ยรองรับลูกค้าได้ถึง สี่สิบสาม โต๊ะทุกคน รองรับลูกค้าได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ตรงที่ที่จะบอกว่าพี่ลิซ่านั่งอยู่มุมนี้นะคะ ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก และนี่ก็เป็นหลักฐานนะคะว่าพี่ลิซ่ามานั่งอยู่ตรงนี้จริงๆขนลุกไปหมดละตอนนี้เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกเลยพี่ลิซ่าเขาสั่งอะไรเขานั่งตรงไหนเรามานั่งตรงนั้นเขาดื่มอะไรเราก็จะดื่มแบบนั้น เรามาดูกันเลยนะคะว่าพี่ลิซ่าเขาสั่งอะไรบ้างเออทำการ request ถามพี่ๆเขาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอิญจะพามาดูเมนูของร้านนี้กันนะคะ แล้วเราก็จะสั่งตามพี่ลิซ่าด้วย เมนูร้านนี้นะคะ ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะ แต่เป็น à la carte ค่ะ เราก็สามารถสั่งได้ตามใจเลย ก็จะเป็นแบบชุดหมูล้วนเนื้อล้วนรวมมิตรนะคะ ชุดเล็กกลางใหญ่สั่งได้หมดเลย แล้วก็จะมี side order ต่างหากนะพี่ลิซ่าสั่งอะไรรู้ไหมคะทุกคน กุ้งสดนะคะ แซลมอน เบคอน หมูสามชั้นนะคะ ตับหมู เต้าหู้ไข่ ไข่ไก่ข้าวสวย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย ทานไหมไม่รู้แต่รู้ว่าสั่งนะคะ แล้วก็หอยทอดนะคะ แล้วก็ผัดไทยไร้เส้นค่ะ เมนูคนผอมอะเนาะ ใครอยากจะสั่งเครื่องดื่มก็มีนะ ลาเต้ โอวัลติน แดงโซดา เมนูเยอะมาก แถมยังมีเมนูสำหรับ Take Home หรือ Delivery ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการ Request ทุกเมนูทุกเครื่องดื่มที่พี่ลิซ่าทานกันแล้ว ก็เดี๋ยวมารอเมนูกันเลยค่ะ ร้านหมูกระทะพลาญชัยเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สอง ห้าสามแปด ซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ของพี่จูนนะคะ แล้วก็พี่จูนเนี่ยเป็นผู้ดูแลแล้วก็เจ้าของร้านคนปัจจุบัน เดิมทีแล้วเนี่ยร้านหมูกระทะพลาญชัยไม่ใช่ร้านหมูกระทะตั้งแต่แรกนะทุกคน แต่เป็นค่ายมวยค่ะ ค่ายมวยเพชรเมืองตราดไงข้อมูลแน่น จุดกำเนิดของร้านหมูกระทะเนี่ยเกิดขึ้นจากตอนที่ญาติของพี่จูนเนี่ยนะคะ มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่กทม ญาติของพี่จูนเนี่ยเขาก็ทำร้านหมูกระทะริมบึงพลาญชัยนะที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณพ่อพี่จูนเนี่ยเขาก็เลยปิ๊งไอเดียเลยที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยมีร้านหมูกระทะก็เลยส่งคุณแม่เนี่ยไปเรียนทำสูตรหมักหมูสูตรน้ำจิ้มเนี่ยที่ร้อยเอ็ดเลยทุกคนกลับมาปุ๊บก็เปิดร้านหมูกระทะหน้าค่ายมวยเลย นี่ก็คือที่มาที่ไปของร้านหมูกระทะพลาญชัยบาร์บีคิวที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้เลยทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรออาหารทยอยเข้ามากันนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมว่า สามสิบ ปีที่อยู่มาเนี้ยอาหารเขาเบอร์ไหนเขาถึงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ทุกคน ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะหน้าตาน่ากินมาก หมูล้วนนะคะ แล้วก็เนื้อล้วนชุดใหญ่นะคะ เหมือนที่พี่ลิซ่าสั่งได้เลย กุ้งขาวอวบมากทุกคนใสขาวจั๊วเลย เบคอนนี่ หมูสามชั้นแซลมอน ก็เอิญสั่งต่างหากเองนะคะ ในส่วนของกระพงที่ไฮไลท์เด็ดๆเลยทุกคน พี่ลิซ่าสั่งผัดไทยไร้เส้น นี่ถั่วงอกอย่างนี้เลย นี่คือผัดไทยไร้เส้นนะคะ ขอชิมก่อนเลยระหว่างรอ หืม เด็ดของจริง แล้วก็หอยทอดพี่ทุกคนดิ หืมกรอบมาก แล้วดูดิ หอยใหญ่มาก ไม่ต้องจิ้มซอสเลยอะอร่อยมากเลยอะไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ระหว่างนี้เราต้องเอาผักลงก่อนเลย ใส่กันไปเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะลงไว้นี่ก่อนเลยของที่มันเยอะๆเบคอนจ้ามันจะได้ไม่ติดกระทะนะนี่ลงไปก่อนเลยทุกคนคือ กลิ่นตอนนี้มันแบบมันยั่วมาก นี่นะทุกคนนี่คือหมูแล้วก็จะลงไปเลยนี่ขอเล่าก่อนนะคะว่าหมูของที่เนี่ยหมักกับน้ำแข็งตลอดเวลานะคะเพื่อให้หมูมันสดอยู่ตลอดเวลาโอ้ทุกคนแล้วคือดูแซลมอนเขาหั่นให้เรามาชิ้นโตๆแบบนี้เลยอ่ะโอ้ยนี่ ปลากระพง ขาวจั๊วะมากนะคะปลากระพงเนี่ยวางไปเลยจ้ะอู้แล้วเนี่ยคือทีเด็ดเลยกุ้งขาวทุกคนขาวจั๊วะสะอาดมากสดมากโอ้ยอยากกินแล้วเนี่ยแล้วแบบระหว่างเรารอกินนะเราก็ หอยทอดผัดไทยเลิศมาก จะบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เขาว่ากันว่าเด็ดมาก เป็นน้ำจิ้มสูตรที่มาจากร้อยเอ็ด แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน พี่จูนเล่าว่าแม่พี่จูนเนี่ยมือหนักมาก ใส่เครื่องไม่ยั้งอ่ะทุกคน แล้วน้ำจิ้มเขาเนี่ยก็จะแซ่บมาก และที่สำคัญน้ำจิ้มทำสดทุกวันนะคะ ไม่มีค้างเลย โอ้โห น้ำจิ้มหมูกระทะที่นี่คือไม่เหมือนใครเลยนะ จะเป็นเหมือนแบบว่าน้ำจิ้มสุกี้ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มันจะมีความแบบพริกกระเทียม แล้วก็ความเข้มข้นของแบบน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ เด็ดนัวอยู่ในแบบถ้วยเดียวอ่ะทุกคน ไม่เหมือนที่อื่นเลย อุ้ยอร่อยมาก ใครชอบรสจัดนะคะ ถูกใจที่นี่มากเลยนะ อุ้ยนี่หมูสามชั้น หมูสามชั้น นี่เราก็นัวไปเลยค่ะ กับน้ำจิ้มสูตรเด็ด อร่อยมาก แซลมอน แซลมอน น้ำจิ้มคั่ว สดของจริง แล้วมากินหมูกระทะก็ต้องชิมน้ำซุปเขาค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะ น้ำซุปที่นี่ใช้เล้งสดในการต้มนะคะ แล้วเขาก็ต้องเลาะเอ็นออกทุกครั้งเพื่อที่ว่าน้ำเนี่ยจะไม่ขุ่น แล้วจะใสมาก แล้วก็จะเข้มข้นเพราะว่าเป็นเล้งสด โอ้ย พอใส่ผักใส่อะไรไปทุกคนมันหวานมาก ทุกคนดูความใหญ่ของกุ้ง กุ้งอะไรมันเด้งขนาดนี้เนี่ย เมนูเครื่องดื่มของที่นี่ทุกแก้วนะคะทำโดยพี่จูนเจ้าของร้าน เออเนี่ยอยากกินโอวัลติน แล้วพี่จูนก็ทำมาให้นะคะ ก็ขอชิมฝีมือพี่จูนหน่อยละกัน อร่อยมากทุกคน อันนี้คือหวานกลมกล่อมมากเลยนะคะ เนื้อหมักหมูหมักที่นี่ทุกชิ้นนะ หมักสดทุกวันนะคะ ไม่มีค้างเลยเพราะว่าของขายหมดทุกวัน เราก็จะได้กินของสดวัตถุดิบเลิศทุกวันนะคะ หมูเขาเนี่ยกินเข้าไปนะ เครื่องเทศเขาแน่นมาก มันจะมีความแบบพริกไทยดำกระเทียม แล้วหมูเนี่ยเด้งนุ่มอร่อยมาก เอิญไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านนี้ถึงยืนหยัดมาได้กว่า สามสิบ ปีนะคะคุณภาพวัตถุดิบดีจริง สดจริง อร่อยจริงค่ะทุกคน และน้ำจิ้มเขาเนี่ย unique มากนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรเด็ดสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลย แล้วช่วงนี้นะคะที่ร้านแห่งนี้เนี่ยก็จะแน่นๆหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้มาเพียงแค่ว่ากินมาตามกระแสนะ อยากจะบอกว่าใครมาทานที่นี่เราก็ต้องมากินซ้ำแน่นอน ยังไงวันนี้นะคะ LINE MAN วงในและ EarnEve ก็ได้พาทุกคนมาตามรอยพี่ลิซ่าฉบับจัดเต็มเก็บทุกเม็ด เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งดิ้งดิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหน และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ